สวัสดีครับทุกคน ช่องตามารถไฟนะครับ วันที่วันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ที่ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันมีอะไรให้ดูนะครับก็ อย่าลืม กดกระดิ่งและกดติดตามช่องตามารถไฟ จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมวิดีโอในช่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ คอย support มาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู วันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับวันนี้ มีขบวน เจ็ดสองหนึ่งครับมาเร็ว มาเร็วมากเลยนะครับเดี๋ยว เราจะมาดูกันครับว่าจะโดนหลีกหรือว่า จะอะไรยังไงที่นี่นะครับก็ปักหลักกันที่สถานีไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่รถเข้ากันเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ขบวนรถที่จะเข้ามาสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ตรงหน้าของท่านผู้ชมก็คือขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับ วันนี้ขบวนเจ็ดสองหนึ่งขบวนสี่แปดเก้าขบวนหนึ่งหกแปดนะครับ เวลาเลี่ยๆกันเลยนะครับ เมื่อขบวนหนึ่ง ขออภัยครับขบวนเจ็ดสองหนึ่งเข้ามาแล้วนะครับ ขบวนสี่แปดเก้าก็จะออกเดินทางกันต่อแล้วครับแล้วก็มีขบวนหนึ่งหกแปดที่ตามกันมาติดๆนะครับ มาแล้วนะครับขบวนเจ็ดสองหนึ่งของเรานะครับ มีรถน้ำมันมาด้วยนะครับ โดยขบวนเจ็ดสองหนึ่งของเรานะครับ จะรอหลีกขบวนหนึ่งหกแปดที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่
ครับ
สี่แปดเก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีคีรีนิคมแล้วค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ขบวนรถที่จะออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีก็เป็นขบวนสี่แปดเก้านะครับรถนักเรียน สุราษฎร์ธานีคีรีนิคมนะครับ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วก็ ป้ายแรกที่จะจอดนะครับก็เป็นสถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ เป็นสถานีตัดภัยนะครับ ในส่วนขบวนเจ็ดสองหนึ่งที่อยู่ทางขวามือก็รอขบวนหนึ่งหกแปดนะครับ ก็น่าจะออกเลยนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว จะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีบ้านทุ่งโพเป็นสถานีต่อไป และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถตลอดจนสถานีคีรีนิคมค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขบวนสี่แปดเก้าของเรานะครับ ต่อไปก็เป็นขบวนหนึ่งหกแปด กันตังกรุงเทพนะครับที่จะเข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ เดินดูริ้วขบวนเจ็ดสองหนึ่งของเรากันหน่อยนะครับ ถือว่า เดินรอขบวนหนึ่งหกแปดไปในตัวด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมของขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับไม่มีปูนเลยนะครับ มีรถบพหนะครับแล้วก็รถบทตนะครับ รถ คอนภาระนะครับแล้วก็รถหิน สองบทขนะครับ แล้วก็มีบทคนะครับที่มาแปลกในวันนี้นะครับ มาแปลกกว่าในทุกๆวันนะครับ น่าจะฝาก ไม่ทุ่งสงก็หาดใหญ่นี่แหละครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบในรายละเอียดเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ดีเซลในวันนี้ก็เป็น สี่หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับเป็นอัลสตอมเครื่องยนต์แคตเทิลพิลล่านะครับ จอดรอหลีกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตอนขบวนเจ็ดขบวน หนึ่งหกแปดนะครับ เข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีกันนะครับ มาแล้วนะครับขบวนหนึ่งหกแปดนะครับ กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ วันนี้ผู้โดยสารขบวนหนึ่งหกแปดก็มีเยอะ พอสมควรเลยนะครับ วันนี้มาด้วยกันสิบสองคันถ้วนนะครับ คันสุดท้ายของเรา อยู่เกือบหน้าห้องนายสถานีเลยนะครับ นี่ครับคันสุดท้ายครับ เอาไปดูขบวนเจ็ดสองหนึ่งของเรากันต่อนะครับ อตอนนี้ก็มาอยู่ที่จุดตัดนะครับ ด้านใต้นะครับ ขบวนเจ็ดสองหนึ่งก็ได้ รับสัญญาณให้ ปล่อยนะครับ เดินทางต่อไปนะครับไปยังชุมทางหาดใหญ่นะครับ ขยับมุมนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังดี จุดต่อไปนะครับถ้าทันนะครับเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันบนสะพานพระจุลจอมเกล้านะครับกับขบวนหนึ่งหกแปดนะครับ ขบวนหนึ่งขบวนเจ็ดสองหนึ่งของเขาก็ค่อยๆย่ำต๊อกมานะครับ แบบช้าๆนะครับ เข้าไปดูกันใกล้สักนิดนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนสะพานพระจุลจอมเกล้ากันนะครับ นะครับตอนนี้ก็มาอยู่กันบนสะพานพระจุลจอมเกล้านะครับสะพาน ข้ามแม่น้ำตาปีอันโด่งดังของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ปิดท้ายกันโดยขบวนหนึ่งหกแปดนะครับข้ามสะพานจุลกันสวยๆกันไปเลยนะครับ นะครับอ่า ก็จากลากันก่อนจากลากันนะครับก็ ฝากกดกระดิ่งและกดติดตามช่องตามารถไฟไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ กับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ กราบขอบคุณและก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ